ผมจะบอกก่อนเรื่องไฟไหม้ห้องนอนไฟไหม้บ้านผมไม่ต้องเป็นเรื่องดราม่าตื่นเต้นอะไรนะเพราะว่าตัวผมเจ้าของบ้านผมยังไม่ตื่นเต้นใดๆทั้งสิ้นเลยบอกกันว่าผมไม่ใช่เป็นคนไม่กระตือรือร้นกับอะไรคือถ้าสมมติไฟมันไหม้อยู่อะเราอะผมเป็นคนไวมากอยู่แล้วเพราะไฟไหม้ระเบิดมาเยอะแยะมากมายพี่ผมคงไม่ตกใจต่อให้ไฟไหม้ในบ้านผมอะ
ชิล
ผมชิลมากคือคนต้องมีสติอย่าตกใจนะครับแล้วก็ดูว่าเราควรจะทำอะไรแต่เนื่องจากพอไฟมันดับไปแล้วสิ่งที่ผมจะบอกทุกคนว่าคุณทำอะไรมันไม่ได้หรอกเพราะมันดับไปแล้วแล้วมันไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วขอให้มูลค่ามันแพงกว่าบ้านคุณเป็น10 20 เท่าเหมือนที่ผมเป็นอ่ะผมก็เฉยๆเพราะว่ามันผ่านไปแล้วจะให้ผมมาวันนี้ทำงานไม่ได้เครียดร้องไห้เนี่ยผม
นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่มาเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่เขาเก็บมาจาก ดวงจันทร์
เออใช่ใช่ขายดีมาก
พี่เดี๋ยว TikTok ผมแม่งเตือนว่าโกหก เอาจริงเลยพี่ขอแบบมีสาระเลย
มาเป็นลุคน่ารักไงแบบเป็นนักส่องไงนักเดินทางมองเห็นนะไอ้นี่ไอ้ก็มีหลายตัว
ไม่มีใครขายได้เลยผมจะบอกให้ว่าอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่ใช้งานง่ายและคือใครสามารถซื้อไปปุ๊บก็ไปตั้งตามที่พวกเพื่อนต้องการและก็สามารถวางใช้ได้เลยที่สำคัญสามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้ด้วยไม่มีใครฟังเลย
มี Wi-Fi พ่วงได้กับมือถือเช็คได้ตลอดเวลา
อะไรนะพี่382 บาทขอข้อมูลอีกนิดนึงพี่ตัวนี้คือดีอย่างไรบ้าง
มัน ดูภาพผ่าน Wi-Fi ได้ใช้ตอนกลางคืนได้
ที่สำคัญคืออันนี้
เคลื่อนไหว
อ๋อ track movement
มันหันได้เลยนะตัวนี้มันหันได้เลยแล้วใช้งานง่ายสำหรับใครที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดที่เสียงชัดเสียงดีคุณภาพภาพคมชัดแน่นอนพวกคุณเนี่ยดูตัวนี้ได้เลย
5 ล้านพิกเซลนะครับ
ต่อเลยพี่ต่อเลย
ผมจะบอกว่านอกจากเป็นกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยมันยังเป็นของตกแต่งห้องได้ด้วยทุกคนก็คือสำหรับใครที่แบบเป็นสายสตรีมเมอร์หรือว่าเป็นแบบนักไลฟ์อย่างเงี้ยอย่างเป็น creator อะไรเงี้ยเราไปตั้งที่หน้าคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะไปตั้งแบบประดับห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เช่นกัน
เฮ้ยมีอินฟราเรดด้วยตัวนี้
ก็คือ
อินฟราเรดด้วย night vision ก็มี
คนดูบอกว่าอินฟราเรดคืออะไรอินฟราเรดก็คือการมองเห็นในตอนกลางคืนนะครับซึ่งถ้าเกิดในห้องเนี่ยมันมีความมืดมากกว่าความสว่างมันก็จะมองเห็นใช้ระบบตัวนี้ในการมองเห็นบรรยากาศในห้องต่างๆได้
แล้วก็ส่วนของรับประกันอันนี้รับประกันอยู่ที่1 ปีเลยนะครับ
ครับผมอันนี้ดีนะอันนี้มันมีระบบไมค์นะไปและกลับด้วยความหมายคือว่าพูดใส่อันนี้สมมุติว่าเราดูอยู่ในมือถืออย่างเงี้ยเราพูดใส่มือถือนี้ก็ออกมาทางนี้พูดทางนี้ก็ออกไปทางมือถือด้วยเหมือนกัน
เคยเห็นไหมแบบเวลาเรียกแมวเรียกหมากินข้าว
เคยเห็นคลิปอยู่
แล้วใช้กล้อง
สมมติอยู่ข้างนอกนะ
แล้วก็แบบ
ส่งเสียงมา
มานี่แล้วอย่างเงี้ยมากินข้าว
เพื่อนบอกว่าใช้โทรได้ด้วย
ใช้โทรศัพท์ได้ด้วย
โทรด้วยมือถือไม่ต้องใช้อะเฮ้ยจริงสำหรับใครที่บ้านแบบมีผู้ใหญ่อะอย่างแม่ใครอย่างแม่ผมอยู่ต่างจังหวัดนี่เหมาะเลยนะ
เพราะอยู่กันไกล
อยู่กันไกลตัดขาดไหมกันไกล
อยู่กันไกล
กันไกล
นี่ผมจะบอกนิดนึงกลัวคนเข้าใจผิดมันไม่ได้ใช้โทรศัพท์ได้แต่ว่ามันสามารถใช้พูดคุยสื่อสารผ่านกล้องได้
โทร
คือสมมุติว่าแบบว่าอ่ะวางไว้เลยเราอ่ะสามารถคุยผ่านกล้องได้เลย สมมติเราอยากคุยกับแมวที่บ้านแบบที่พี่บอกอะแล้วก็คุยได้เลยแล้วใครคุยกับแมววะพี่
เฮ้ยมันมีเรียกแมวบอกเฮ้ย
แมวหมา
อะไรเงี้ย
โอเคแมวบางตัวพอได้ยินเสียงเจ้าของปุ๊บรู้สึก
สบายใจ
ไม่โยเจ้าของแสนแล้วก็เข้ามาคุกคีที่นี่ได้เลยแต่ว่าหรือเราจะคุยกับคนที่บ้านก็ได้สมมติว่าเราดูเจ๊ปูอยู่แน่เจ๊ปูทำอะไรน่ะเสียงก็จ่อไปเลย
งานอยู่
แล้วก็คนทางปลายทางสามารถตอบได้
ตอบได้ด้วย
ตอบเข้าไปในนี้ได้ด้วยผมจะบอกก่อนเรื่องไฟไหม้ห้องนอนไฟไหม้บ้านผมไม่ต้องเรื่องดราม่าตื่นเต้นอะไรนะเพราะว่าตัวผมเจ้าของบ้านผมยังไม่ตื่นเต้นใดๆทั้งสิ้นเลย
ไม่ต้องอันนี้ไร้สายนะคะไม่ต้องมาแบบติดตั้งอะไรให้
แล้วก็ต้องบอกกันว่าผมไม่ใช่เป็นคนไม่กระตือรือร้นกับอะไรคือถ้าสมมติไฟมันไหม้อยู่อะเราอะผมเป็นคนไวมากอยู่แล้วเพราะว่าผมผ่านการเหตุการณ์
คนของไว
คนของไวพี่ผมผ่านเหตุการณ์ไฟไหม้ระเบิดมาเยอะแยะมากมายพี่ผมคงไม่ตกใจต่อให้ไฟไหม้ในบ้านผมอะผม
ชิล
ผมชิลมาก
ต้องมีสติต้องมีสติ
ทุกคนต้องมีสติอย่าตกใจนะครับแล้วก็ดูว่าเราควรจะทำอะไรแต่เนื่องจากพอไฟมันดับไปแล้วสิ่งที่ผมจะบอกทุกคนว่าคุณทำอะไรมันไม่ได้หรอกเพราะมันดับไปแล้วแล้วมันไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วขอให้มูลค่ามันแพงกว่าบ้านคุณมัน10 20 เท่าเหมือนที่ผมเป็นอ่ะผมก็เฉยๆเพราะว่ามันผ่านไปแล้วจะให้ผมมาวันนี้ทำงานไม่ได้เครียดร้องไห้เนี่ยผมใครมีใครไฟไหม้แล้วยังไม่มีเวลาไปดูบ้านเลยแบบผม
งานต้องมางาน
สิ่งแรกที่เมื่อคืนไฟไหม้อย่างแรกผมทำเลยว่าอ๋อกูได้หลับสบายแล้วแล้วผมก็เฮ้ย
หมดห่วงหมดห่วงหมดห่วง
ผมขอนอนสตูดิโอดีกว่าแล้วก็นอนหลับสบายแล้วก็เฮ้ยตื่นมาคืนนี้แม่งสดชื่นสุดเลยจริงๆไม่ต้องคิดถึงบ้านเลยไม่ต้องคิดถึงแววเลยไม่ต้องคิดถึงอะไรเลย
เพราะมันไม่ต้องคิดแล้วมันไม่ต้องคิดแล้ว
ไม่ต้องห่วงด้วย
มองโลกในแง่ดีเนาะ
ใช่ต่อกล้องวงจรปิดตัวนี้ข้อดีเราไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับผมพี่แก๊ปมีรุ่นไหนบ้าง
เดี๋ยวพี่เสริมนิดนึงครับมันจะมีแอปชื่อว่า Wiodo นะครับเราสามารถโหลดแอปมาได้แล้วก็ในแอปเนี่ยมันจะมี interface ที่ควบคุมได้หมดมีกล้องที่มองเห็น
หลักวิชาการมาจริง
วิชาการมา
ก็คือเวลาเราโหลดแอปมาเนี่ยเราสามารถดูผ่านมือถือได้สมมติว่าเราออกไปไหนก็ได้ไปต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเนี่ยสามารถที่จะมองเช็คได้ตลอดเมื่อกี้อย่างที่ซูกัสเจมบอกถ้าเกิดว่ามีน้องหมาน้องแมวอยู่ที่บ้านแล้วเรามีที่ประจำที่เขาจะมากินข้าวอะไรแบบเนี้ยเราส่งเสียงมาเขาคุ้นกับเสียงเราเขาก็จะเดิน
สบายใจ
ใช่
ราคาปกตินะครับตัวนี้นะฮะขายอยู่ที่ประมาณ
9,990
999
990 999 บาทแต่ว่าในไลฟ์นี้เหลือแค่
382 บาท
382 บาทเท่านั้น
เกินครึ่งราคา
เฉพาะในไลฟ์นะคะ
เฉพาะในไลฟ์ราคาพิเศษเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยากจะหากล้องวงจรปิดตัวใหม่เอาไปติดที่บ้านกดสั่งกันเข้ามาเยอะ
ผมจะบอกให้ว่าตัวนี้มีคนเคยใช้แล้วบอกว่าใช้ดีจริงแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นผมมีตัวที่จ้ากว่านั้นด้วย
ก็คือ
เพราะว่าตัวนี้คือไร้สายเอ้ยใช่ป่าวพี่
ใช่ใช่ Wi-Fi
แป๊บนึง
นี่เป็น wireless ไร้สาย
นี่อ้าวแป๊บนึงอ่ะผมหยิบผิดตัวผมเข้ามาซะอย่างหล่อเลยพี่ ไม่ตัว
สเก็ตมือ
ตัวไหนที่ขึ้นมาที่อยากให้แบบว่านี่สุดเพราะว่าต้องบอกว่าตัวนี้คือตอนนี้มีคนกดซื้อไปแล้วเพราะผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยลองใช้และมันดีจริงๆไป20
20 ตัวแล้วครับ
ตัวแล้ว
ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขายเลยแค่เห็นเท่านั้น
แปลว่าของเนี่ยมันดังต้องบอกว่าของแต่ละตัวเนี่ยอย่างกล้องที่ผมยกอยู่เนี่ยคือคนในตุ๊ก TikTok เนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว
ตัวนี้ 1,900 นะคะเหลือ
นี่อย่าเพิ่งผมใจคน เพิ่งผมใจคนเยอะที่สุดพูดอ่ะ you one two three อุ้ยยังไม่อันนี้ผมยังติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้
ซอย
นี่
โอ้
กามิน everyday broken.
อ่าโอเค
ทุกคน홍물그랑 왕정비 라이스 맞아요? 라이사이 롱 왕 왕정 비
เก่งมากเก่งมากมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
왕정비 라이사이 팜 콥찬 4K
4K 4K
102 บาท
กี่บาทนะ
259 บาท
259 บาทขอเรื่องราคาถูกก่อนแล้วกัน259 บาทต่อ
259 บาท 아 그리고 이거 얘기하고 싶었어요.
อันนี้เขาอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึง
ได้ครับผม
가민 그때 이거 같이 라이브 commerce 하고
กามินเอากลับบ้านไปดิ
Yes, remember people? Yes. 가민 gift, 가민 now in Korea 가민 home 가져갔어요. 근데 사용법을 몰라서 그냥 장식으로 두고 있어요.
ก็คือไม่รู้วิธีใช้ก็เลยวางเป็นของประดับตกแต่ง
เป็น prop
Because I'm open, but สวัสดีค่ะ ไม่เข้าใจ
คือมันพูดเป็นภาษาไทยแล้วกามินไม่เข้าใจ
มันมีระบบ AI แบบ set up ภาษาไทยแบบพูดคุยด้วยเออนี่ก็ง่ายดีนะอย่างเงี้ยเออเก่ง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 
Very น่ารัก
เดี๋ยววันหลังให้แน็กไปเซ็ตให้
ชาลีพูด
แล้วยังไงแล้วตัวนี้ไงแล้วตัวนี้ไง
ทุกคน CCTV กามิน โอ้โหทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ 잠깐만 뿌 가민
นี่ห้อยหัว
กามิน돌리 잠깐만 뿌
กามินบอกอ่านไม่ออก
กามิน
ภาษาไทยอ่านไม่ออกพี่ปูก็ถือสคริปต์ไปดิอ่านไม่ออกไทย
ว่ากามินเก่งมากปู자꾸 이렇게 앞에서 이렇게 하는데 가민 don't reading.
ฝึกไว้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 อันนี้เป็นแบบห้อยหัว
ตัวที่น้องกามินถือนะคะ มีไมค์และลำโพงพูดคุยโต้ตอบได้สองฝั่งนะคะ
แบบห้อยหัว
เป็นแบบห้อยหัววงจรปิดไร้สายนะคะ
ให้ผมขอโชว์เต้นเพลงนี้ก่อนเอาไม่เปิดต่อเลยไอ้เบ๊เนี่ยโชว์
โชว์โชว์
dance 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 ไม่ได้พูด dance โอ้ความเก่งของเขา
โอ้เก็บเพลงได้ทั้งเพลงด้วย
เอาน้ำมันมาเลย
กามินไม่รู้
โกเองพี่โกเองเปเร่อยู่เนาะ
ทำไมเพลงมันเปลี่ยนไวจังเลยอะ
ใครแกล้งกามินเนี่ย
ตอบแกล้งกามินเนี่ยตอบ
ขอย้ำอีกทีนี่แบบห้อยหัวติดกระพงติดกำแพงได้ตามสบายตามใจชอบหามุมได้เลยครับผมคมชัด 4K การน้ำหมุนได้ครับแจ้งเตือนเข้ามือถือคุณด้วยตอบโต้ได้2ฝั่งสูงได้10เท่ารับประกันปีนึงครับโอเคพอใจ
มาแล้วมาแล้วพี่เจมส์เข้าใหม่เมื่อกี้ที่พูดมาค้างหมด
โอ้ตายโอ้ยตายตาย
พี่เจมส์ตัวอื่นบ้างตัวอื่นบ้าง
มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ต้องซ้ำต้องซ้ำป่ะ
ซ้ำอีกทีซ้ำอีกทีเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้ก่อนก็ได้IP Camera ตัวนี้ครับผมเป็นกล้องวงจรปิดนะครับแบบห้อยหัวติดแบบกำแพงมันจะมีรูติดครับเราเลือกได้เลือกมุมได้คมชัด 4K ใช่ถูกต้องนะฮะและกันน้ำหมุนได้แจ้งเตือนเมื่อเข้ามือถือนะครับผู้ตอบโต้ได้2ฝั่งไปกับซูมได้10เท่ารับประกันอีก1ปีนะครับ IP Camera 2,000 เหลือ259 บาทไลฟ์ที่นี้ที่เดียว Next Challenge
ต่อไปตัวไหนคะ
ผมตัวนี้ครับสีดำสีขาวนะเป็นแบบ two-tone นะตัวนี้ครับโฮมอนะเป็นระบบ 5G ด้วยนะฮะระบบ 5G นะครับก็คือมันจะส่งสัญญาณภาพแล้วก็รับสัญญาณ Wi-Fi ได้แบบว่าเร็วกว่าปกตินะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะแบบมีความ delay มีความช้าบ้าง
เราไม่ชอบเลย
พอเป็น 5G เนี่ยมันจะแบบรับสัญญาณได้ไกลขึ้น แล้วก็รับอินเทอร์เน็ตได้เร็วขึ้นทีนี้ภาพที่แสดงผลออกมาเนี่ยจะเป็นแบบ real time
เฮ้ยสุดยอดว่ะเพื่อนวันนี้สุดยอด
สุดยอดป่ะ
สุดยอดมาก
และอันนี้นะฮะมันเป็นแบบมีไฟด้วยนะครับถ้าทุกคนเห็นนะครับข้างหน้าเนี่ย
พี่เจเอ้ยพี่โฟกัสขออนุญาตเปลี่ยนอันค่ะอันนั้นไม่มี
ใช่ครับเป็นตัวนี้ฮะตรงนั้นไม่มีของนะผมพูดให้ฟังเฉยๆว่ามันดียังไงแต่ถ้าอยากซื้อก็ไปดูเอาเองในตะกร้านะฮะอ่ะตัวนี้นะครับเป็นแบบเสารับสัญญาณ3เสานะครับคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ้านบางคนอ่ะมันแบบว่ามีตัวเราเตอร์ใช่ไหมที่ตั้งอยู่แบบทางซ้ายบ้างทางขวาบ้างด้านล่างด้านบนอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเสาเพิ่มขึ้น
มีไมค์และลำโพงในกล้องนะคะ
ใช่ครับตัวนี้นะฮะเป็นแบบFull HD ด้วยให้ความคมชัดแบบ 720มันเป็นภาพระดับ 720 ถ้าเป็น 1080 เนี่ยเป็นแบบว่า 2K ละจะชัดมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูไม่แน่ใจว่าตัวต่อไปเนี่ยอาจจะมี 2K หรือเปล่า แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ Full HD นะครับ ก็ดูผ่าน Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ
ตั้งง่ายนะคะ ไม่ต้องเจาะนะคะ ตัวนี้
ตัวนี้ตั้งไว้ได้เลย
890เหลือ200 บาท
อันนี้เหลือ200
200เท่านั้น
หลายคนอาจจะงงว่าถ้าเกิดกล้องวงจรปิดมันต้องใช้ขนาดนั้นไหมจริงๆเราใช้ตามสถานการณ์
ถูกต้อง
บางทีบางมุมมันหามุมไม่ได้แล้วก็เอาตัวราคาแบบเนี้ยกำลังดีน่ารักแบบนี้แล้วมันมี3เสาแปลว่ามันต่อเราเตอร์ได้หลายตัวอย่างที่สุการบอก
แต่ผมจะบอกให้ว่ามันชัดมากนะครับ
อันนี้ช่างพกอะไรมาครับช่างโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหเพลงมาด้วย
แล้วเต้นด้วยเต้นด้วย
มานะ
เบลไปด้วย
มาโชว์ความแข็งแรงหน่อยว่าเราเป็นช่างนะวัน
อย่างนี้เลย
ไม่มีสาระเลย
นี่ฮะคนดูก็จะเห็นว่าผมสามารถแบบชูมือได้แบบสบายๆนะครับเพราะว่า
มันนั่งเบาว่า
เบามาก
ส่งมาส่งมาเฮ้ยสุกัสเข้าหน่อยเออ เฮ้ย
เจมได้อยู่แรงแรกได้อยู่
อย่ากดดัน
แรงแรกได้อยู่อ่ะยื่นไปให้สุดแขนนี้สบายๆ เกือบไม่เอาร่วงดิ เอางี้เลยไอตัวที่บอกเมื่อกี้คือจะบอกให้ว่ามันชัดมันไม่ใช่ไม่ชัดนะถึงมันจะราคานี้แต่คือจะบอกว่าอ่ะให้เพื่อนๆยืนยันใครเคยใช้ว่ามันโคตรชัดเลยนั่นแหละ
720ชัดแล้ว Full HD อ่ะ
แล้วก็5ล้านพิกเซลนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ซึ่งตัวนี้ก็รับประกัน1 ปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ควบคุมผ่านมือถือได้มีภาษาไทยด้วยครับ
ส่วนใครที่แบบว่ายังลังเลอยู่นะครับสำหรับหลายๆคนที่อยู่แบบอยู่บ้าน
หมาขุนตูด มันเริ่มเป็นเสือไปแล้วเมื่อวานมัน
아니 포커스가 없어서
อยู่บ้านหรือว่าไม่ได้อยู่บ้านหรือว่าจริงๆผมจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกบ้านเนี่ยควรจะมีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้นะเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยเราไม่ได้มีบ้านแค่หลังเดียวเนี่ยอย่างแน็กเนี่ยมีบ้านหลายหลังใช่ไหมมีบ้านที่ต่างจังหวัดมีบ้านที่นู่นที่นี่เนี่ยการจะเดินทางไปมากลับทุกวันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลำบาก
ปลอดภัยลำบาก
เปลืองค่าน้ำมันด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีกล้องเนี่ยเราก็จะมีรุ่นตัวนี้ครับผม
แต่สิ่งที่ผมจะบอกก่อนว่าทำไมเราควรมีกล้องวงจร ที่ผมจะบอกก่อนว่าทำไมเราควรมีกล้องวงจรปิด เราควรมีกล้องวงจรปิด เราควรมีกล้องวงจร
ลำโพง 3 in 1 from 10 chat night walk คมไทยสว่างสวยงาม
เอ้าซื้อไม่ได้เขาบอกว่าสินค้าหมดพี่เบล
สินค้าหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่
บอกว่าหมดแล้ว
เฮ้ยตั้งใจฟังเพลงกันด้วยดิ เฮ้ย
มีแต่คน
400แล้วออกไป400แล้ว400ชิ้นแล้ว
คนซื้อของ
ไม่พวกคุณต้องให้เขาได้ฟังเสียงก่อนดิว่ามันดีไม่ดี
อย่าลืมเก็บคูปองใน TikTok ก่อนซื้อด้วยนะครับ
ซ้ายบนซ้ายบนตรงนี้ตรงนี้ซ้ายบนกดเก็บคูปองด้วย
ขายดีอ่ะที่ขายดีมาก
เพื่อน คะ
ขายดีมาก
สต็อกหมดไปแล้วกำลังเติมสต็อกให้นะคะใจเย็นๆ
นี่ก็ใช้อะไร
เจ๊เสียงผู้ชายเพลงนี้แม่งดี
ไม่เปิดเพลงแน็กหรอ
ก็เป็นกันนะ
ผมร้องในเพลงเนี้ย
ร้องกับใคร
น้อง
สาว
เฮ้ยโทนนี้ได้นะมาแบบนุ่มๆนะ
เฮ้ยเป็นไง
อิโนเดชาลีพูลอย
เติมยัง
ฟังเสร็จปวดขี้เลยขอไปขี้ก่อน
เหมือนย้อนไปย้อนความรู้สึกตอนเข้าห้องอัด
เหมือนผมดูดิสนีย์อยู่
ดีขนาดนี้ครบเครื่องขนาดนี้เดี๋ยว restock ให้ทุกคนรอเลยในตะกร้าเพราะมันหมดเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเวียนมาใหม่อีกรอบนึงนะครับทุกคนอ่ะไอตัวดีๆแบบนี้เรามีอีกหลายตัวที่ฟังก์ชันคล้ายๆกันและก็ดีไม่แพ้กันเหมือนกัน
จริงอีกแต่ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับเจมเหมือนกันนะ
ยังไงครับ
เวลาคุณไปแบบ stream เกมแบบ cast เกม ซื้อฝากโฟกัสเนี่ยชอบเลย
โฟกัสใครวะ
โฟกัส เนี่ยไฟมันแบบเป็น RGB ด้วย
ใช่ใช่ RGB ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดเลยคนขายของสุดยอดอ่ะจริงๆมันตั้งสวยด้วยดู
มันเป็นพาสเทลด้วยนะ
มันเซ็ตสีได้อยากได้สีชมพูล้วนก็เซ็ตได้มันปรับได้เนี่ย
คือมันมีสีแบบธรรมดาด้วยใช่ไหม
เป็นแบบสี
แบบนี้ธรรมดา
เดียวเดียว
มี setting ด้วย
จะเอาเป็นสีเขียวสีส้มสีชมพูสีเหลืองได้
แล้วแต่ mood ที่เราแต่งห้องไงถ้ามาเย็นๆหน่อยก็เป็นแดงอุ่นๆ
แปลก
ถ้ามันแดงอุ่นๆนี่
ๆแต่งห้องแดงอุ่นๆนี่แปลกๆแล้วเพราะว่าไปทาง
ชายฉกรรจ์คุยกันอ่ะ
สินค้าวันนี้เรามีของดีๆมาขายหลายอย่างมากเลยนะ ใครรู้สึกพอใจกับสินค้าไหนก็กดซื้อได้เพราะว่าหนึ่งราคา โอ้โห
โอ้โหด้วยโอ้โหไม่ได้ดูข่าวไทยใช่ไหมกามิน
เขาไม่ได้คิดอะไร
พวกกูนี่แหละ
ทุกคนทุกคน이거ไมโครโฟนบลูทูธสีสันสดใสพกพาง่ายใช้ได้นาน6ชั่วโมง279บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
ฝากซื้อนะครับ179 บาทไม่โอเค
โอ้ย
นี่นะครับไมโครโฟนบลูทูธนะครับตัวนี้ตอนนี้อย่าลืม
Very big size.
279 บาท คูปองก็กดลดได้อีก
179บาท
โอ้โหอ่ะเลือกสีได้ตามใจชอบอ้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 อบ
มีเอฟเฟกต์
ใส่เอฟเฟกต์เองแต่จริงๆมันมีได้อยู่แล้วคือมันเป็นไมค์แบบเป็นไมค์ปาร์ตี้อ่ะเพราะว่ามันมีฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย
มี auto-tune ไหม auto-tune
มีเอฟเฟกต์มีปรับ auto-tune ด้วยนะเดี๋ยวปรับให้อ่ะ
เสียงผมเปลี่ยนไปปะ
โยโย
ตัวนี้เป็นไมค์บลูทูธนะคะแล้วก็เป็นรองรับเขาเรียกว่าอะไรคาราโอเกะได้ทุกรูปแบบนะคะ
ถ้าไม่เชื่อว่า
แอปคาราโอเกะค่ะ
เสียงผมเปลี่ยนปะ
มี3สีนะคะน่ารักมาก
3สีด้วยสุดยอดเลย
อันนี้ดัดเสียงเอง
นี่เสียงเป็นผู้หญิงเลยอ่ะ
เสียงสูงเลยค่ะเสียงดีขนาดนี้เอาไปเล่นกันหน่อยไหมคะทุกคน
มีปรับเสียงแบบนี้ได้ด้วยนะคะเสียงแบบสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มี option อีกปรับอีกทีฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคือวันนี้
พี่
พี่มาจากบ้านนะมีเยอะมีอีกมีขึ้นมีลงโอ้โหได้เลยเฮ้ยน่าสนุกใครมี feeling ปาร์ตี้ในบ้านไงกามินอ่ะไม่ได้เลย
น่ารักทุกคน
279 บาท
279บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะใจตังใจนะคะ
ลำโพงยี่ห้อเอเคอร์นะคะตัวเนี้ยมี3สีนะคะ
มันเป็นไมค์แบบมีลำโพงในตัว
ใช่
สุดยอดสุดยอดเป็นประธานได้เลยเนี่ย
มีลำโพงในตัวนะคะเพื่อนๆแบบไม่ต้องมาหาลำโพงได้เลยนะคะตัวเนี้ย
น่ารักมากเลย
น่ารักน่ารัก
เสียงบูน่ารักนะ
ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จครั้งนึงอยู่ได้4ชั่วโมงเลยรอกันให้เสียงแหบเลย
อันนี้สำหรับใครที่แบบว่าจะไปงานบวชงานแต่งนะ
ก็ได้
แล้วก็
พกไปเอง
พกไปเองคือไม่ต้องเสียบสายเสียเวลาก็เดินเข้าไปอ้าวพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ต้องจ้าง
ขอเสียงหน่อย
ไม่ต้องกลัว
มันปรับเสียงได้ไหม
เอาของเราไปเองนะ
และมันเอาไปลอง